10 แนวคิดของคนรวย ที่เปลี่ยนชีวิตคนธรรมดาให้ประสบความสำเร็จ
คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนเริ่มต้นจากศูนย์ แต่สามารถไต่ขึ้นสู่จุดสูงสุดของชีวิตได้ ในขณะที่อีกหลายคนกลับย่ำอยู่กับที่ ทั้งที่ทำงานหนักไม่แพ้กัน ความลับอาจไม่ใช่แค่เงินทุนหรือโอกาส แต่อยู่ที่แนวคิด วันนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจ 10 แนวคิดที่คนรวยใช้ ไม่ใช่เพื่อเลียนแบบ แต่เพื่อเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนชีวิตของคุณ
แนวคิดที่ 1 คิดแบบเจ้าของไม่ใช่ลูกจ้าง คนส่วนใหญ่มองตัวเองเป็นแค่ฟันเฟืองตัวเล็กๆ ในระบบ เขาทำงานเฉพาะในหน้าที่ รอคำสั่ง รอเงินเดือน แต่คนที่ประสบความสำเร็จคิดต่าง เขาคิดแบบเจ้าของตั้งแต่ยังไม่มีอะไรเป็นของตัวเอง การคิดแบบเจ้าของหมายถึงมีวิสัยทัศน์ มองภาพรวม มองว่าเป้าหมายของบริษัทคืออะไร สิ่งที่ตนทำอยู่ช่วยให้องค์กรก้าวหน้าได้อย่างไร เขาไม่ทำแค่ให้จบ แต่ทำให้ดี ทำให้เกิดผล คนที่คิดแบบเจ้าของจะไม่พูดว่า นี่ไม่ใช่หน้าที่ฉัน แต่จะถามว่า ฉันจะทำให้สิ่งนี้ดีขึ้นได้ยังไง เมื่อคุณเริ่มใส่ใจกับรายละเอียดที่ไม่ใช่แค่ของตัวเอง คุณจะกลายเป็นคนที่คนรอบข้างพึ่งพาได้ และไว้ใจได้ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของโอกาสใหม่ในชีวิต ตัวอย่างชีวิตจริง สมมุติว่าคุณเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหาร วันหนึ่งคุณสังเกตว่า ลูกค้าโต๊ะริมหน้าต่าง มักจะนั่งนานและสั่งน้อย ในขณะที่โต๊ะกลางร้านสั่งเร็ว กินเร็ว แทนที่จะปล่อยผ่าน คุณเสนอไอเดียกับผู้จัดการว่า เราควรมีเมนูพิเศษที่วางตรงโต๊ะริม เพื่อกระตุ้นการสั่งเพิ่ม คุณไม่แค่ทำหน้าที่เสิร์ฟ แต่คิดเพื่อเพิ่มยอดขายร้าน ผลคือร้านได้ยอดขายเพิ่มขึ้น และคุณได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าในเดือนถัดไป ประโยชน์ของการคิดแบบเจ้าของ 1. คุณจะถูกมองว่ามีคุณค่ามากกว่าแค่ตำแหน่ง 2. เปิดโอกาสให้ได้เลื่อนขั้น หรือได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญ 3. ฝึกตัวเองให้พร้อมสำหรับการเป็นเจ้าของกิจการในอนาคต 4. สร้างความมั่นใจในตัวเอง และได้รับความไว้วางใจจากผู้นำองค์กร สรุป ความสำเร็จเริ่มจากความคิด และคนที่คิดแบบเจ้าของ แม้ยังเป็นลูกจ้างก็ตาม ก็คือคนที่เริ่มต้นก้าวแรกสู่การเป็นผู้นำชีวิตของตัวเองแล้ว
แนวคิดที่ 2 ล้มได้แต่ต้องไม่ล้มเลิก ความขยายความคือ คนที่ล้มเหลวไม่ใช่เพราะล้ม แต่เพราะล้มแล้วไม่ลุก ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ มันคือครู คนรวยไม่ได้หลีกเลี่ยงความผิดพลาด แต่เรียนรู้จากมัน แล้วเดินต่อ เพราะทุกครั้งที่เราล้ม เราจะได้เรียนรู้บางอย่าง และสิ่งนั้นจะทำให้เรายืนได้มั่นคงกว่าเดิม ตัวอย่างชีวิตจริง ชายคนหนึ่งเปิดร้านอาหารแล้วเจ๊งในปีแรก เขาไม่โทษ โชคชะตา แต่กลับมาวิเคราะห์ว่าเขาไม่เข้าใจลูกค้า เขาเริ่มใหม่อีกครั้งด้วยเมนูใหม่ ปรับการตลาด ในปีถัดไปร้านเขากลายเป็นที่นิยม และขยายสาขาได้ เพราะเขาไม่ล้มเลิก ประโยชน์ สร้างภูมิคุ้มกันทางใจ เรียนรู้เร็วจากสนามจริง กลายเป็นคนที่ใครๆก็อยากร่วมงานด้วย สรุป คนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่คนที่ไม่ล้ม แต่คือคนที่ล้มแล้วลุกเร็วและเรียนรู้ไว
แนวคิดที่ 3 ใช้เงินให้ทำงานแทน ไม่ใช่ทำงานเพื่อเงิน คนส่วนใหญ่ใช้ทั้งชีวิตทำงานเพื่อเงิน ทำงานหนักเพื่อเงินเดือน รอเงินเข้า รอเงินออก แล้ววนลูปแบบนั้นไปเรื่อยๆ แต่คนที่รวยจริงเขาคิดกลับด้าน เขาไม่ได้มองว่าเงินคือรางวัล แต่เขามองว่าเงินคือเครื่องมือ และเครื่องมือนี้ต้องถูกนำไปใช้สร้างสิ่งที่งอกเงยได้ เช่น ทรัพย์สิน การลงทุน ทักษะ หรือธุรกิจที่สามารถทำเงินได้เอง แม้เจ้าของจะไม่อยู่ตรงนั้นก็ตาม การใช้เงินให้ทำงานแทนตัวเอง คือหัวใจของอิสรภาพทางการเงิน คนรวยไม่ได้ทำงานหนักกว่าเสมอไป แต่เขาวางระบบให้เงินสร้างเงิน และระบบสร้างรายได้ ตัวอย่างชีวิตจริง ชายคนหนึ่งมีรายได้ประจำจากงานประจำเดือนละ 25,000 บาท แทนที่จะใช้จ่ายทั้งหมด เขาแบ่งเงินเก็บเดือนละ 5,000 บาท และนำไปศึกษาการลงทุนในกองทุนรวมและหุ้นปันผล เขาเริ่มต้นเพียงน้อยนิด และทยอยเพิ่มเมื่อเงินเดือนขึ้น หลังจาก 5 ปี เขามีเงินลงทุนที่สร้างรายได้เฉลี่ยเดือนละ 6,000 บาท เท่ากับว่าเขาเริ่มมีเงินทำงานแทนแรงของเขาเอง และเมื่อปล่อยให้มันเติบโตต่อเนื่อง วันหนึ่งเขาอาจไม่ต้องทำงานเพื่อเงินอีกเลย ประโยชน์ 1. ลดการพึ่งพารายได้ทางเดียว 2. สร้างระบบที่สร้างรายได้ให้คุณพักร้อน 3. เร็วขึ้นสู่เป้าหมายอิสรภาพทางการเงิน 4. เปลี่ยนความเครียดเรื่องเงินเป็นความมั่นใจระยะยาว สรุป คนธรรมดาไล่ล่าเงิน แต่คนฉลาดวางเงินไว้ให้วิ่งทำงานแทนตัวเอง ถ้าคุณอยากให้อนาคตสบาย อย่าถามแค่ว่าจะหาเงินยังไง แต่ถามด้วยว่าเงินที่ได้มาจะสร้างอะไรกลับคืนให้ชีวิตได้บ้าง
แนวคิดที่ 4 รายล้อมด้วยคนเก่ง ขยายความ คุณไม่จำเป็นต้องเก่งทุกอย่าง แต่คุณต้องฉลาดพอที่จะอยู่กับคนที่เก่งในสิ่งที่คุณยังไม่รู้ คนรวยเลือกสภาพแวดล้อมที่พาตัวเองพัฒนา ไม่อยู่กับคนที่ดึงลง แต่เลือกคนที่ดันขึ้น ตัวอย่างชีวิตจริง นักออกแบบเว็บคนหนึ่งเริ่มจากคนธรรมดา แต่เขาเลือกทำงานกับนักการตลาดและโปรแกรมเมอร์เก่งๆ ในที่สุดเขาเรียนรู้ทั้ง UX การขายและการสื่อสาร และกลายเป็นเจ้าของ Studio รับออกแบบที่ครบวงจร ประโยชน์ ได้แนวคิดใหม่ๆ ตลอดเวลา เติบโตเราจากการเรียนรู้แบบลัด ลดข้อผิดพลาดจากการลองผิดลองถูกเอง สรุป อยากบินให้ไกลให้เลือกฝูงบินที่กล้าทะยาน
แนวคิดที่ 5 วางเป้าหมายชัด แล้วเดินตามแผนทุกวัน ขยายความ คนที่ไปไม่ถึงเป้าหมาย บ่อยครั้งไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่ง แต่เพราะเขาไม่รู้ว่าต้องไปไหน คนรวยเขียนเป้าหมายชัด แยกออกมาเป็นแผนย่อย และลงมือทำต่อเนื่องทุกวัน แม้เพียงวันละก้าวแต่ก็ยังใกล้เส้นชัยกว่าเดิม ตัวอย่างชีวิตจริง หญิงสาวคนหนึ่ง ตั้งเป้าจะมีเงินเก็บ 1 ล้านบาทใน 3 ปี เธอคำนวณแบ่งเก็บเดือนละ 28,000 และหาเพิ่มจากรายได้เสริม เธอจดทุกบาทที่ใช้และทบทวนทุกสิ้นเดือน 3 ปีผ่านไป เธอมีเงินเกินเป้า ไม่ใช่เพราะโชค แต่เพราะเธอมีแผน และทำตามมันจริงจัง ประโยชน์ที่ได้รับ 1. ทำให้ความฝันจับต้องได้ 2. สร้างวินัยและความมุ่งมั่น 3. ทำให้ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องไกลตัว สรุป ไม่มีความสำเร็จไหนเกิดขึ้นจากความบังเอิญ แต่เกิดจากแผนเล็กๆ ที่ทำทุกวัน แนวคิดที่ 6 ให้ความสำคัญกับเวลามากกว่าเงิน ขยายความ เงินคือทรัพยากรที่เติมได้ แต่เวลาไม่มีวันย้อนกลับ คนรวยเลือกใช้เวลาอย่างคุ้มค่า เขาโฟกัสเฉพาะสิ่งที่ส่งผลระยะยาว และตัดสิ่งไม่จำเป็นออกไป ตัวอย่างชีวิตจริง นักธุรกิจคนหนึ่งเลือกทำทุกอย่างด้วยตัวเอง เขาจ้างคนเก่งมาแบ่งงาน เขาใช้เวลาคิดกลยุทธ์ใหม่ สร้างสินค้าใหม่ ในที่สุด เขาขยายบริษัทได้เร็วขึ้น เพราะใช้เวลาเป็น ประโยชน์ เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ลดความเหนื่อยล้า ใช้ชีวิตได้สมดุลมากขึ้น สรุป ถ้าคุณใช้เวลาฉลาดกว่าเดิม ชีวิตคุณจะก้าวไวกว่าเดิม
แนวคิดที่ 9 คิดการใหญ่แต่เริ่มจากสิ่งเล็ก ขยายความ คนที่ประสบความสำเร็จล้วนมีฝันใหญ่ แต่พวกเขาไม่รอวันที่พร้อม เพราะเขารู้ว่ามันไม่มีวันนั้น เขาจึงเริ่มจากสิ่งเล็กที่สุดที่ทำได้วันนี้ แล้วทำต่อเนื่อง ตัวอย่างชีวิตจริง ชายคนหนึ่งอยากเปิดร้านกาแฟ แต่ไม่มีทุน เขาเริ่มจากเปิดบูธเล็กๆหน้าบ้าน ถ่ายคลิปลง TikTok ทุกวัน วันนี้เขามีร้านจริง มีแฟรนไชส์และยอดวิวหลายล้าน ประโยชน์ทำให้เป้าหมายไม่ดูไกลเกิน เกิดแรงบันดาลใจจากการเห็นความคืบหน้า ฝึกความสม่ำเสมอและความอดทน สรุป ฝันใหญ่ไม่ใช่เรื่องผิด แต่เริ่มเล็กๆ ให้ได้ก่อน แล้วฝันจะไม่ไกลเกินเอื้อม
ก็มาถึงแนวคิดสุดท้ายกันนะครับเพื่อนๆ แนวคิดที่ 10 ให้ก่อนแล้วผลลัพธ์จะกลับมา ขยายความ คนรวยรู้ดีว่าการให้คือพลังเงียบที่ยิ่งใหญ่ เขาให้คุณค่า ให้ความรู้ ให้โอกาสโดยไม่คาดหวังผลตอบแทนทันที และเมื่อเขาให้มากพอ โลกจะตอบแทนเขากลับมาในแบบที่คาดไม่ถึง ตัวอย่างชีวิตจริง ชายคนหนึ่งเขียนโพสต์ให้ความรู้ด้านการเงินฟรีทุกวัน แม้ไม่มีใครจ้าง เขาก็ทำต่อเนื่อง2 ปี วันหนึ่ง เขากลายเป็นผู้ปรึกษาการเงินชื่อดัง มีลูกค้าหลักหมื่น เพราะคนเชื่อในสิ่งที่เขาให้ ไม่ใช่สิ่งที่เขาขาย ประโยชน์ สร้างความไว้วางใจ กลายเป็นผู้มีคุณค่าต่อสังคม ได้ผลลัพธ์ระยะยาวโดยไม่ต้องไล่ล่า สรุปนะครับ อยากได้ ให้ก่อน อยากสำเร็จ ให้คุณค่าก่อน แล้วสิ่งดีๆ จะกลับมาหาคุณเอง
ถ้าคุณฟังมาจนถึงตรงนี้ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ คุณคือหนึ่งในไม่กี่คนที่ไม่ได้แค่อยากสำเร็จ แต่เลือกที่จะเข้าใจว่าความสำเร็จสร้างยังไง แนวคิดทั้ง 10 ข้อนี้ไม่ใช่เวทมนต์ไม่ใช่ทางลัด แต่มันคืออาวุธทางความคิดที่เปลี่ยนคนธรรมดาหลายคน ให้กลายเป็นคนที่ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองเลือกได้ และหากคุณอยากเติบโตไปพร้อมกับแนวคิดแบบนี้ ผมอยากจะชวนให้คุณกดติดตามช่องนี้ไว้ครับ เพราะในทุกสัปดาห์ เราจะมีเนื้อหาที่ช่วยให้คุณคิดให้ลึก มองให้ไกล และเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ขอบคุณที่ฟังจนจบ แล้วเจอกันในคลิปหน้า คลิปที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณอีกครั้ง เพราะความสำเร็จมันเริ่มที่ความคิด